สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ผมมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ 400 บาทนะครับเมื่อเวลาบ่ายโมง 21 นาทีนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่มาจากค่ายเดียวกันกับแอปของ KC นะครับก็มีชื่อว่าแอป Novela นะครับก็ตอนนี้นะครับแอปนี้มีกิจกรรมอยู่นะครับคุณผู้ชมเนาะคุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับหรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะมาค้นหาที่ Google Play Store ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือเป็นหน้าตาของแอป Novela นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับการถอนเงินเข้ามานะครับการถอนเงินนะปกติก็จะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันด้วยกันนะครับช้าสุดก็ประมาณ 7 วันด้วยกันถ้าหากว่ามันมีวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองนะครับก็เป็นการถอนเงินสูงสุด 400 บาทนะครับก็เดือนนี้เดือนเดียวก็สามารถที่จะทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 2,000 บาทจากแอปที่มีชื่อว่า Novela นะครับแอป Novela เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับแล้วก็ดูวิดีโอนะครับแล้วก็ทำภารกิจแล้วก็มีกิจกรรมภายในแอปพลิเคชันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่ยังคงดำเนินอยู่นะครับเป็นกิจกรรมที่มีรางวัลมูลค่ารวมอยู่ที่ 64,000 บาทนั่นเองนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวเราทำการโหลดแอปนี้นะครับผมนะแล้วก็เปิดแอปนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนี้ก็แล้วกันเนาะกิจกรรมสังเคราะห์ Friday หารายได้อยู่ที่ 64,000 บาทนะครับอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่เขานะครับจัดรวมไว้แล้วก็เป็นเงินรางวัลรวม สิ้นทั้งสิ้นนั่นเองนะครับเป้าหมายก็คือเราต้องมาหาบัตรสังเคราะห์ตรงนี้ซึ่งได้มาจากการที่เรานั้นนะครับผมนะไปหาบัตรสีม่วงก่อนนะหาบัตรสีม่วงเพื่อที่เราจะเปิดบัตรแล้วก็เจอในส่วนของตัวอักษรนะครับอย่างเช่นตัว B ตัว L ตัว A ตัว C ตัว K แล้วก็ตัว F R I D Y นะครับก็คืออ่านว่า Black Friday นั่นเองนะครับก็คือเป็นเราต้องหาตัวอักษรให้ครบคำว่า Black Friday ถ้าหากว่ามันครบไปแล้ว 1 ชิ้นนะครับก็แสดงว่าได้รับบัตรสังเคราะห์ไปแล้ว 1 ชิ้นนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองกดนะครับที่บัตรสังเคราะห์เลือกตรงนี้ก่อนแล้วก็กดคำว่าสังเคราะห์ Black Friday นะครับซึ่งเหลือเวลาประมาณ 15 วัน 2 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับหมดเขตวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน 2022 นะครับผมนะกดที่คำว่าสังเคราะห์ Black Friday แล้วก็กดคำว่าตรวจสอบนะครับดูเหมือนว่าการ์ดนี้ใบนี้จะเสร็จสมบูรณ์เพราะว่ามีตัวอักษรครบสมบูรณ์นะครับก็กดคำว่าตรวจสอบไปเลยนะครับ ก็ได้รับมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ครบแล้วนะครับ 90 ใบนะ ก็ลองสังเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็ยังขาดตัว B ถ้าหากว่าเรากดคำว่าสังเคราะห์มันจะขึ้นเป็นคำว่าเชิญให้เรานะครับไปหาบัตรที่เป็นสีม่วงเพิ่มเข้ามา ซึ่งวิธีการที่เราจะหาบัตรสีม่วง วิธีแรกคือการเชิญชวนให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า Nuvila นะครับ 2 ก็คือเป็นการเช็คอินนะครับ การเช็คอินให้ครบ การเช็คอินให้ครบอยู่ที่ 7 วันนะครับนี่เนาะ ก็คือเราก็เช็คอินให้ครบ 7 วันเราก็จะได้รับในส่วนของบัตรเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือบัตรที่ได้รับนะครับผมนะฮะนี่คือผมได้รับบัตรมานะครับ ก็ ที่ได้รับมาทั้งหมดอยู่ที่ 1,274 ใบด้วยกันเนาะแล้วก็ของขวัญจากเพื่อนด้วยเนาะแล้วก็บัตรที่ออกก็คือยังไม่มีนะครับตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็ในส่วนของแอปนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับก็จะกดที่ไถ่ถอนตรงนี้นะครับ ซึ่งประวัติการถอนเงินนะครับผมก็ถอนมาล่าสุดนะครับ ก็ วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็นับไป 3 4 5 วันประมาณวันที่ 4 นะ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ตอนนี้ประวัติก็ผมก็ได้ถอนมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ได้รับมาทุกอันแล้วทุกคนนะ ก็เดือนอันนี้เดือนตุลานะครับ ก็นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนาะ1 2 3 4 5 นะครับ4คูณ5เป็น 20 ก็รวมเงินทั้งหมดแล้วที่ได้รับมาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ จากแอปที่มีชื่อว่า Nuvila นะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองมาโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์การดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทใช้คะแนนอยู่ที่2ล้าน5แสนคะแนนนะครับ200 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 5 ล้านคะแนน แล้วก็ 400 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 10 ล้านคะแนนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ต้องลงทุนนะครับ ทั้งหมดนี้ไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ที่เราถอนมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet แต่ถ้าหากว่าเราไปถอนเข้าบัญชีของ paypal นั้น จะมีค่าธรรมเนียมนะครับประมาณไม่ถึง 20 บาทนะถ้าจะไม่ผิดนะครับตรงนี้นะ วิธีการที่เราจะหาคะแนนก็1เลยใส่รหัสเชิญรับไปเลย30,000เหรียญนะครับ รหัสเชิญก็ 2251823 ก็มากดที่ใส่ตรงนี้ 2 ก็คือเป็นวิธีการอ่านนิยายนะครับจะมีนิยายให้เราเลือกอ่านนะครับผมนะก็อันนี้ก็เรากดคำว่าเริ่มอ่านไปนะครับอ่ะกดใหม่เริ่มอ่านปั๊บเลย แล้วก็เวลาเราอ่านไปมันก็จะมีตัวจับเวลานี่ทุกคนนะมันกำลังหมุนอยู่นะ และถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบแล้วเราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานะครับ แล้วก็มาในส่วนของวิธีการเช็คอินนะครับ ก็มาที่คำว่าของฉัน แล้วก็ไปที่คำว่าศูนย์โบนัสนะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีการเช็คอินนะ ถ้าหากว่าเราเช็คอินจนครบ 7 วันแล้ว สิ่งที่เราจะได้รับก็คือบัตรสีม่วงนะ เพื่อที่เราจะไปสะสมแล้วก็เปิดเป็นบัตรสังเคราะห์นั่นเองนะก็คือเป็น บัตรสังเคราะห์ที่เราต้องการที่จะร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับ ส่วน 500 เหรียญตรงนี้คือเป็นการดูวิดีโอนะ ดูวิดีโอไป 1 วิดีโอจะได้รับอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ ข้างล่างนี้คือเป็นงานมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานดาวน์โหลดแอปเล่นเกม งานทำแบบสำรวจนะครับ ก็มีเหมือนกันหรือจะเป็นวงล้อนะคือหมุนวงล้อนะเชิญเพื่อนไปแล้วก็อ่านนิยายให้ครบ 30,000 แต้มต่อวัน และโต้ตอบเพื่อรับรางวัลนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของแอปในเวลานะครับมาอัปเดต ในส่วนของช่องของ Tech Anc นะครับเผื่อว่ามีคนติดตามอยู่ แล้วก็มีคนดูอยู่นะครับผมนะก็สามารถจะมา ดูแล้วก็อัปเดตในส่วนของแอปนี้ได้ดูนะครับว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังสามารถที่จะสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าในเวลาเหมือนเดิมนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ